สวัสดีครับ อยู่กับศรีสุขฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับตอนเย็นๆนะครับ เราจะพามาชม คอกวัวเลือดร้อยของเรานะครับ พามาอัปเดตวัวแต่ละตัวให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ ตัวนี้นะครับ แม่พันธุ์อเมริกันบราห์มันเลือดร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งท้อง กับ วี แปด สามสี่ห้าทับเจ็ด นะครับ เจ็ดเดือนแล้วนะครับ ตัวนี้ ใกล้จะได้เห็นผลงานแล้วนะครับ ตัวที่สองท้องได้สองเข้าสามเดือนนะครับ ตัวที่สองครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ ตัวที่สามครับ ตัวนี้ก็ท้องกับ วี แปด สามสี่ห้าทับเจ็ด เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ท้องได้แปดเดือนแล้วครับ เข้าเดือนที่เก้าแล้วครับ ตัวนี้เข้าเดือนที่เก้าแล้วนะครับ ใกล้จะได้เห็นผลงานกันแล้วนะครับ ตัวของเขานี่เป็นลูกของ ที เค ห้าเจ็ดเก้า นะครับ เป็นแม่สาวท้องแรกนะครับ ไก่ชนนะครับ เป็นแม่สาวท้องแรก ส่วน ส่วนตัวคอกแรกตัวนี้เป็น เอ่อ ท้องที่สองนะครับ ตัวนี้เป็นท้องที่สอง ท้องตัวลูกตัวแรกของเขาเป็นตัวผู้นะครับ ชื่อว่าเจ้ามีตังนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปก็จะเห็นนะครับ ตัวนั้นเราก็ย้ายบ้านไปแล้วนะครับ นมก็เริ่ม เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ติดคนครับ อยากให้เล่นด้วย ส่วนตัวนี้นะครับ Beef Master นะครับ ซี หนึ่ง ตอนนี้อายุได้แปดเดือนแล้วนะครับ ส่งจดแล้วนะครับ รอใบเพชรนะครับ เริ่ม แต่ก่อนอ้วนมากเลยนะครับ ตอนนี้เริ่ม เริ่มมีรูปมีร่าง เริ่มมีทรงนะครับ ส่วนแม่เขาท้อง Beef Master ได้หกเดือนนะครับ ท้องฟิวชั่นนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นบราห์มัน บราห์มันเทานะครับ บราห์มันสาวนะครับ อายุ สิบห้าเดือนครับ ได้สิบห้าเดือนแล้ว เพิ่ง อันนี้เราเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้ แบรนด์ เอส วาย นะครับ ชื่อว่า เอ่อ เจ้าเป๋าตังนะครับ ตั้งชื่อเขาว่าเป๋าตัง เป็นบราห์มันเทาโบ๊ทจัดๆเลยนะครับ โบ๊ทจัด ก็เลี้ยงแบบนี้นะครับ หลังบ้านนะครับ แปดเดือนนะครับ ตัวนี้ยังไม่เลิกนมนะครับ แต่แม่เขาก็เริ่มจะไม่ค่อยให้กินแล้วนะครับ อีกตัวก็เป็นบราห์มันสาวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้อายุสิบแปดเดือนแล้วครับ เป็นบราห์มันแดงนะครับ แบรนด์ โฟร์ เอ นี่นะครับ โฟร์ เอ ห้าสิบหก เริ่มอ้วนนะครับ ตอนเอามาก็ยังไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นนะครับ แต่ละข้อเราก็จะจดตารางไว้นะครับ ตัวไหนท้องเท่าไหร่กี่เดือนนะครับ ตัวนี้ในท้องท้องฟิวชั่นนะครับ หกเดือนนะครับ ลุ้นตัวเมียนะครับ ถ้าได้ตัวเมียก็ได้จด C ต่อนะครับ ถ้าตัวผู้ก็ขายเป็นต้นน้ำไปนะครับ ให้กับกลุ่มคนที่ขุนวัวนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ ท้องสองเข้าสามเดือนนะครับ บราห์มันเลือดร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ตั้งท้องกับ เอช เค อเมริกา เจ็ดแปดห้า นะครับ เป็นสัตว์นานครับตัวนี้ จริงๆเขาก็เป็นสัตว์พร้อมเพื่อนๆเขาเลยครับ แต่ว่าเขาเป็นสัตว์นานเลยทำให้เราจับสัตว์ไม่ตรงรอบสักทีนะครับ เลยผสมติดหลังเพื่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ กับคอกบราห์มันเลือดร้อยนะครับ ของศรีสุขฟาร์มนะครับ ตอนเย็นๆก็ไม่มีอะไรครับ ก็ใส่ฟางให้เขากินนะครับ หลังหลังจากที่เขากินหญ้ากินอาหารเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทิ้งฟางไว้เลยนะครับ ให้เขากินตลอดคืนนะครับ บรรยากาศคอกก็ประมาณนี้ครับ ไก่ชนนะครับก็คุ้ยเขี่ยนะครับ ช่วยคุ้ยเขี่ยมูลวัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามศรีสุขฟาร์มด้วยนะครับ สวัสดีครับ